สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่ในช่อง มายกุ๊ก ค่ะ แพรวานะคะ วันนี้นะคะวันหยุดค่ะ แต่ว่าแพรเห็นว่ามายทำสตูดิโอใหม่ค่ะ ซึ่งแพรก็อยากดูแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยค่ะ ตอนนี้เวลา 11 โมงค่ะ จะเที่ยงแล้วมายกุ๊กยังไม่ตื่นค่ะ เราจะไปแกล้งมายกันค่ะ ให้มายตื่นพาเราไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ฮัลโหลมายกุ๊ก ทำอะไรอยู่จ๊ะ ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันรู้ว่าหล่อนแอบทำสตูดิโอใหม่ฉันจะไปดู หล่อนต้องพาทุกคนไปดูด้วย ไปดูกับฉัน ตื่นได้แล้ว ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้ว โอเค เดี๋ยวให้มายกุ๊กไปอาบน้ำนะคะ แล้วเราไปเจอกันค่ะ
อ่ะติดได้
พร้อมยัง
เอ้ยไหน
ฉันอยากไปดูสตูดิโอใหม่
วันนี้มันวันหยุดแพรวะ
ก็ฉันอยากดู ฉันไม่ให้หล่อนหยุด ฉันให้หล่อนไปเพราะว่าวันหยุดฉันต้องได้ตังค์พิเศษไง เพราะฉะนั้นฉันต้องหางานทำ
เหนื่อยกับมึงว่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูสตูดิโอใหม่ของมายนะคะ ที่บ้านของมายเอง ซึ่งมันยังทำไม่เสร็จ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตกันว่าสตูดิโอใหม่ของมายนะคะทำไปถึงไหนแล้วปะ
บ๊ายบายนะ
อ่ะกูไปคนเดียว
แล้วก็เอากล้องไปถ่ายเองด้วย
โอเคเอาไป ค่ะก็ที่เพื่อนๆเห็นบริเวณนี้นะ จริงๆอ่ะที่มาทำบ้านหลังเนี้ยอันเก่าอ่ะมันคือที่จอดรถเป็นโรงจอดรถธรรมดาแล้วมายก็เลยแบบทุบทิ้งเพราะเรารู้สึกว่าพื้นที่มันเหลือ เราน่าจะทำอะไรกับมันได้เนาะเราก็เลยยกตรงเนี้ยสูงเพื่อให้มีที่จอดรถข้างล่างสามารถจอดรถได้เพื่อนอาจจะเห็นว่าทำไมมันมีเสาสองอันใช่ป่ะมายอยากจะบอกว่าจริงๆครั้งแรกอ่ะมันทำผิดสเปคแบบว่าคนรู้จักทำเป็นเพื่อนของพ่ออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย คือเสาที่รับน้ำหนักทั้งหมดเพื่อถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะไม่ตรงคานนะ เห็นปะ มันแยกออกมาซึ่งมัน รถอะไรมา มันจะไม่ตรงคานเนี่ยบ้านมันร้าวเว้ย เราก็เลยให้เพื่อนพ่ออีกคนนึงคือพ่อเราเป็นวิศวกรใช่ปะเขาจะมีเพื่อนวิศวกรเขาก็ให้มาช่วยดูเรื่องทำเสาใหม่ ยื่นออกมาตรงนี้เพื่อรับน้ำหนักข้างบนนะคะ ก็เพิ่มไปอีก 100,000 บาท
โอ้โห
เดินมาหน่อยนึงก็จะเป็นทางเข้าบ้านละ จะมี2ประตู ตอนนี้เป็นห้องเก็บของของพ่อ แล้วตรงเนี้ยเราก็จะเดินเข้าบ้านมา เสียงมันจะก้องนิดนึง
อุ้ยบันไดเก๋นะเนี่ย
ทำผิดบันได <laughs> กูจะบอกว่าบันไดก็ผิดสเปคนะคะ เพราะว่าเราอะทำบันไดเองเราไม่ได้ใช้จ้างช่างข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้วิศวกรหรือให้คนที่ทำอยู่เขาแบบวัดมาให้แล้วมันผิดสเปค ถ้าสังเกตถ้าเราเดินขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะ หัวมันจะชนเห็นปะ หัวมันจะชน จริงๆมันต้องขยับไปอีกนิดนึงแล้วรู้สึกว่าขั้นมันสูงเกินไปเดี๋ยวนี้เราจะรื้อทิ้งหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะเวลาขึ้นเราก็ต้องทรงตัวนิดนึงเป็นการฝึกสมาธิ ค่ะพอเราขึ้นมาข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น2อยากจะให้ดูตรงนี้คือเราภูมิใจมากเราไปเลือกโคมไฟเองกับมือคือบ้านเราอ่ะที่ทุกคนเห็นมันเป็นปูนเปลือยรอบๆเนี้ยคือเราอยากให้มันมีความลอฟมีความแบบปูนเปลือยแบืบผนังดิบๆหน่อยนะคะ
อืม อ ม
แต่เราอาจจะตัดด้วยพื้นแบบลามิเนตแบบธรรมดา เพื่อเราอยากให้บ้านมันมีหลายบรรยากาศ เราจะได้ไม่เบื่อเพราะเราเป็นคนขี้เบื่อ
อืม
อันนี้ก็เดินเข้ามาใช่ไหม ตรงเนี้ยเราว่านะ เราจะวางเป็นโซนห้องครัว เป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวอะไรก็ว่าไปเผื่อแบบทำกับข้าวตอนเย็นอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ย
เตือนแล้วนะ เชฟ
แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะ
ห้องนอนฉันเหรอ
ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกอ่างล้างหน้าหรือว่าฝักบัวว่ากันไป
อืม
เผื่อใครมาบ้านปวดฉี่เข้าได้ ส่วนตรงนี้นะที่เพื่อนๆเห็นใช่ปะมันก็จะเป็นกว้างๆคือเราก็กะว่าวางทีวี วางโซฟาพักผ่อนนั่งเล่นไปโซนนี้จะเป็นโซนทำงานเดี๋ยวให้แพรวา อยู่ตรงนี้
ทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงนู้น มันร้อนไงมันใกล้แบบหน้าต่าง
What?
อยากให้ทุกคนเห็นว่าไฟบ้านเราอ่ะจะเยอะมากมากเพราะเราต้องการที่แบบให้บ้านสว่างตลอดเวลาเพื่อแบบว่าเราไม่ต้องไปหาถ่ายงานนอกสถานที่ให้มันวุ่นวาย
อืม
ไม่ว่าจะกลางวันก็สว่างกลางคืนก็สว่างถ่ายเวลาไหนก็สวยหมด ที่เราเดินมาเราภูมิใจนำเสนอมาก คือเราอยากได้บ้านที่เหมือนฝรั่งอ่ะบ้านฝรั่งมันจะมีความโถงความบัน้ไดวนนึกออกปะ
โอ
ซึ่งบันไดวนเนี้ยเราภูมิใจกับมันมากนะ เพราะว่ามันสวยมากรับกับโถงข้างบนเห็นไหมช่างเดินลงมายังรู้สึก
โอ้โหไฮโซมาก
ไฮโซเหมือนเจ้าของบ้าน คิดเอาสวยนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโถง ถ้าทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นโคมไฟเป็นโถง
โอ้ย
มีระเบียงหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาตรงนี้นะคะ แบบว่าตอนเย็นอยากแบบพักผ่อน relax หรืออยากจะปาร์ตี้หมูกระทะ ปาร์ตี้น้ำผลไม้ก็สามารถ
โอ้ย
เดี๋ยวจะพาไปดูชั้น 3 ของบ้านเรานะคะ ซึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเราเดินขึ้นเราก็รู้สึกไฮโซแล้ว อันนี้ก็คือเราสามารถทำคอนเทนต์ถ่ายรูปอะไรตรงนี้ได้ หรือคือเราตั้งใจจะทำบ้านหลายแนวเพื่อเราจะได้ถ่ายงาน
ซ้อมซ้อม เออเออตกค่ะไป โอเค
ชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือมันเป็นด้วยความที่มันเป็นโถงใช่ไหมทุกคน
อืม
มันก็จะมีระเบียงมองเห็นข้างล่าง
สมมติว่าแบบเพื่อนๆมา
Hi how are you
โอ้ไม่เป็น
<laughs> เพื่อนมาก็แบบทักทายแบบ Hi อ่ะตื่นยังโอ๊ยเพิ่งตื่นแบบเพิ่งตื่นเลย
โอเคหาหมอนหนึ่ง
อันนี้ก็คือแบบยืนดูแสงธรรมชาติ
อ่ะฉันอยากให้หล่อนซ้อมอีกหนึ่งบทบาท
โอเค
สมมติว่าวันนี้โดนเทมาอ่ะแล้วเราต้องมาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องทำไง เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เราโดนเทใช่ไหม เราก็แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย story แล้วโพสต์เพลงลงไป
โอ้
บ้านฉันคิดมาแล้วว่าทำไว้ถ่าย story คือจะบอกว่าที่เนี่ยไม่ใช่แค่สตูดิโอนะ เพราะว่าเราอยู่เหมือนบ้านของเรา อันนี้นะคะเข้ามาเป็นห้องนอน อันนี้ก็จะวางเตียงนอนทีวี
อืม
ตู้อะไรก็ว่าไปยังไม่ได้คิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เห็นมันมีที่นอน
อุ๊ยคือหล่อนซื้อมาแล้วเหรอเนี่ยเตียงนอนนี่พร้อมเลยเหรอพร้อมอยู่เลยเหรอ
ใช่ซื้อต่อพี่ช่างมาเมื่อกี้
ก็คือไม่มีเงินจนต้องซื้ออันนี้มานอนเลย
ใช่
คือสร้างบ้านเสร็จแต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์
ใช่สร้างบ้านเสร็จไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนเฟอร์นิเจอร์เรานะคะ ก็ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะจะเป็นบานเลื่อนแล้วเข้ามาตรงนี้จะเป็น walk-in closet
สุด
อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมด
อืม
ตรงนี้ที่แรกที่ทุกคนเห็นเป็นซอกไปอย่างนี้ใช่ปะตั้งใจทำงานเพลงหรือว่างานอะไรที่แบบเป็นส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะทำตรงนี้
หรอ เรานั่งทำตรงไหนอะ
เราเวลาเรานั่งทำงานเราก็จะนั่งแบบเนี้ย
ฮัลโหลไมค์กุ๊กงานที่
ฮัลโหล
งานที่สั่งอะได้ย่างเพลงวันเนี้ย
ยังไม่ทำกับคนอื่น คร่าวๆก็ประมาณเท่านี้แต่อยากจะบอกทุกคนว่าวิวตอนเย็นตรงนี้สวยมาก แต่คือมองนะไกลๆนู่นนะมันเห็นตึกใบหยกนะทุกคน จริงๆอ่ะบ้านมันก็ไม่แพงหรอกแต่ว่าแก้นู่นแก้นี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนช่างอะไรเงี้ยมันแพง
อืม
แต่ก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปูแบบลามิเนตปูพื้นติดผ้าม่านอะไรก็เข้าอยู่ได้เลยเราอยากได้สปอนเซอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยถ้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะสปอนเซอร์เราก็สามารถติดต่อมาได้ที่ตรงนี้
อืม
ก็จบไปแล้วนะคะกับการพามาทัวร์สตูดิโอใหม่ของมายนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว EP หน้ามายพามาดูว่าสตูดิโอใหม่มายเนี่ยทำไปถึงไหนแล้ว ดูความคืบหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บาย
ยคนสปอนเซอร์ใหญ่ของบ้านเรามาแล้วนะคะ นั่นก็คือค่ะคุณหญิงย่าอันนี้คือคุณหญิงย่าของมายนะคะ อันนี้คือสปอนเซอร์ใหญ่ของบ้านเราหลังนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนคนนี้ก็คงไม่มีบ้านหลังนี้เกิดขึ้นมานะคะ เราก็คงจะอยู่ในท่อหนูจะอยู่ตามซอกตึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก็เป็นคนที่มีพระคุณกับ
พักพอเหอะ
อ๋อ